ฝากกด subscribe กดกระดิ่ง ไลค์ เม้นแชร์ให้กันด้วยนะครับ
สวัสดีครับ อยู่กับพีทนะฮะและนี่คือ PSP MotoTube ตามที่สัญญานะว่าเราจะมารีวิวมอเตอร์ไซค์ Honda CBR 1000RR SP ของพีทเวอร์ชั่นสนามกันว่าเราทำอะไรไปกับรถบ้าง แล้ว หน้าตามันเป็นยังไง เดี๋ยวตามมาดูกันดีกว่า มาเริ่มดูตั้งแต่สิ่งแรกที่ยึดเกาะระหว่างรถกับถนนของเราไว้ นั่นคือยาง อันเนี้ยเป็นยางที่เปิดตัวใหม่ เป็นยางไซส์ใหม่ของ Pirelli นะครับ ไซส์ 125 70 17 ซึ่งหน้ากว้างของมันเนี่ยมันก็จะกว้างขึ้นทำให้เราสามารถลงโค้งได้เยอะขึ้นเนี่ยเห็นไหมลงได้หมดขอบเลยทั้งสองข้างนะ ถัดมาจากนั้นเราก็จะมีจานเบรกนะครับ ซึ่งเป็นจานของ Brembo เป็น T-Drive นะมันก็จะมี floating ถัดจากนั้นก็จะเป็นบังโคลน forged carbon นะครับ ก็จะเป็นสไตล์ MotoGP เลย คือจะเป็นแบบเป็นหุ้มโช้คลงมาหมดเลย เพื่อที่กันหินกระเด็นอะไรกันหินกระเด็นใส่นะครับ ก็จะเป็นทรง RC 213 เหมือนกันตัวนี้ Cooling Air Duct ก็คือจะเป็นตัวที่เป่าลมเข้าตรงนี้ ไปเป่าให้จานตรงนี้มันไม่ร้อนเกินนะครับคือระบายความร้อนนี่เอง และตัวนี้ก็จะเป็นตัว ปั๊มยึดตรงนี้จะดักลมเข้าไปเป่าปั๊มเบรกไม่ให้ปั๊มเบรกมันร้อนเกินนะครับลมก็จะเข้าทางนี้แล้วก็ไปเป่าผ้าเบรกด้านในนะ ส่วนสายปลดไวก็จะเป็นของเฮลนะฮะทั้งระบบเลยก็จะเป็นเฮลทั้งระบบเลย โช้คก็จะเป็นโช้คของ Öhlins เป็นโช้คไฟฟ้าของ Öhlins นะครับสามารถปรับตั้งค่าได้ ตัวเก่งของเราทำให้รถคันนี้มันดูดีก็จะเป็น fairing สนามนี่เอง fairing สนามอันนี้ก็จะเป็นของ Clever Wolf นะครับถอดกิ๊บไม่กี่ตัวก็ถอดได้แล้วทั้งคัน ไล่มาข้างบนก็จะเป็นปั๊มลอสซี่นะ การเบรกเซต้านะครับแผงคอจากพี่ออส ขับซูเปอร์ไบค์517นะครับ มีตัวรีโมทปรับระยะ ของ TWM มีคลัตช์ของ Gale Speed นะ แล้วก็ฝาถัง ก็ของ TWM เหมือนเดิม ส่วนทีเด็ดของคันนี้ก็น่าจะเป็นท่อ เพราะว่าท่อใบนี้เป็นท่อที่ถอดออกมาจากรถของ Scott Redding ของ Aprilia ใน รถ MotoGP ซึ่งเขามาล้มที่สนามช้างเมื่อ 2 ปีก่อนแล้วก็ ไปได้มานะครับ ก็เลยเอามาตัดต่อใส่กับคอของคอฟูของ Akrapovic ให้ออกมาสไตล์นี้เสียงก็ลั่นมาก เดี๋ยวเรามาฟังเสียงกันท้ายคลิป ล้อชุดหน้าหลังเนี่ยก็จะเป็นล้อของ Marchesini นะ 7 ก้าน M7 RS ถ้าเกิดเป็น M7 RR มันจะเป็น forged แมกนีเซียม อันนี้จะเป็น forged อลูมิเนียมนะ ส่วนปั๊มหลังก็จะเป็นด้วงนิกเกิลนะครับของ Brembo นะ ข้างหน้าก็เหมือนกัน ข้างหน้าก็จะเป็น GP4 RX นะของ Brembo เหมือนกันนะครับ ส่วนโช้คหลังคันนี้ก็จะเป็น O-ring TTX ซึ่งเป็นระบบปรับไฟฟ้าเหมือนกันสามารถควบคุมได้จากหน้าจอเลยนะครับ บังโคลนก็จะเป็นของ RPM พวกชุด fairing คาร์บอนอะไรพวกนี้ก็จะเป็นของ RPM หมดนะครับ ส่วนเกียร์โยง อันนี้ก็จะเป็นของโบนามิชีนะของอิตาลีแข็งมากชอบมากเลยนะฮะ อ่ะผมว่าคนน่าจะไม่อยาก ดูรู้แล้วว่ามีอะไรบ้างมาฟังเสียงกันดีกว่า คันนี้ได้ติดตั้ง Warm Up Mode เอาไว้ เราจะมาฟังเสียง Warm Up Mode ของมันกันก่อน ว่าเสียงเป็นยังไงบ้าง มาฟังกัน
ดับไปแล้ว